หนุ่มคนนี้ลุกไปเข้าห้องน้ำกลางดึก ไม่คิดว่าจะได้เห็นมือผู้หญิงโผล่ออกมาจากชักโครก เขากลัวมากเลยเข้าไปดูใกล้ๆและกลับไปเรียกเมียมาดูด้วย เมียที่ยังนอนฝันอยู่ จึงดุใส่เขาไปนัดหนึ่งดึกดึกดื่นดื่นจะเสียงดังอะไรกัน ใครจะรู้ว่าจู่ๆเมื่อหันไปก็เห็นมือหนึ่งในชักโครก นี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอหยุดเขาไว้ เดี๋ยวฉันดูให้เอง ไม่เคยเห็นมือแบบนี้มาก่อน เล็บนั่นประมาณ5 นิ้วแน่เลย ทันใดนั้นมือก็ดุกดิกทำให้เธอกลัวจนหมดสติเป็นลม โชคดีที่จองอูรับเธอไว้ทัน ตรวจชีพจรดูแล้วเพียงแค่เป็นลมเท่านั้น จองอูรีบโทรเรียกตำรวจให้มาช่วย บรรยายสถานการณ์ในบ้านอีกครั้ง แต่เพิ่งวางสายก็ได้ยินเสียงกริ่งประตูดังขึ้น เขาทิ้งภรรยาไว้ในห้องน้ำแล้วออกไปเปิดประตู เป็นลุงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนี้เองเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกชั้นบนท่อระบายน้ำอุดตัน ดังนั้นเขาจึงขึ้นมาตรวจดูท่อระบายน้ำ ไม่ว่าลุงจะเชื่อหรือไม่ แต่จองอูเชื่อ เขาเชิญเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาช่วยทันที ลุงจึงเห็นภรรยาเขานอนอยู่บนพื้น เรียกทั้งวันก็ไม่ตื่น จองอูอธิบายว่าเธอกลัวแขนในชักโครกนั้นจึงเป็นลมไปเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหันไปมองก็ตกใจหมด แต่ลองคิดดูแล้วก็เห็นอะไรผิดปกติ เขารีบหยิบไม้ปั้มส้วมขึ้นมาจี้ไปที่หน้าจองอูทันที เขาหาว่าจองอูคือฆาตกร แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะเกรงว่าจะสู้จองอูไม่ได้ สองคนยื้อกันอยู่5 นาที ในที่สุดกริ่งประตูก็ดังขึ้น จองอูเตือนเขาว่าอย่าเข้าใกล้มือนั่น แล้วยืนขึ้นออกมาเปิดประตู เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมองดูมือนั้นดีๆ เขาว่ามือนี้ไม่อยู่แถวนี้แน่นอน ด้านฝั่งนี้ตำรวจถามจองอูว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าชักโครกมีแขนดำกั้นไว้ทำให้ท่ออุดตัน หัวหน้าทีมโมโหมาก กลางค่ำกลางคืนไม่ใช่ว่าถูกตีหัวหรืออะไร แต่กลับโดนเรียกมาเพียงเพราะชักโครกเอง แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ต้องลองเข้าไปดู ผลลัพธ์ก็คือ เพิ่งถึงประตูห้องน้ำก็ตกใจแล้ว มีชายหนึ่งหญิงหนึ่งกำลังนอนอยู่ในนั้น เขารีบบอกลูกน้องให้ควบคุมตัวจองอูไว้ทันที จากนั้นเขาสั่งให้ลูกน้องอีกคนไปตรวจดูเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเสียชีวิตแล้ว มากกว่านั้นยังมีรอยที่คอชัดเจนมาก หัวหน้าทีมรีบตรวจดูอาการของผู้หญิง ฟังเสียงหัวใจยังเต้นอยู่เธอแค่เป็นลมเท่านั้น ตอนนี้เองลูกน้องคนหนึ่งพบมือในชักโครก เขารีบรายงานการค้นพบศพที่ 3 ให้หัวหน้าทีมทราบทันที จากประสบการณ์หลายปีในการทำคดีอาชญากรรม หัวหน้าทีมจึงตัดสินว่านี่เป็นการฆาตกรรม บอกให้เขารีบถ่ายรูปที่เกิดเหตุ จองอูเตือนพวกเขาว่าอย่าเข้าใกล้มือนั่น แต่ลูกน้องคิดว่าที่พูดแบบนี้แปลว่ามีเงื่อนงำอยู่ในแขนนั้น นายเข้าไปเอามันออกมาไป ชักโครกที่เพิ่งซื้อแต่กลับได้โปรแถมแขนมาด้วย ทำให้เจ้าของตกใจจนเป็นลม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาเคาะประตูพอดีจองอูจึงเชิญเขามาช่วย ใครจะคิดว่าเพิ่งละสายตาไปเขาก็เสียชีวิต ตำรวจตัดสินใจดึงมือนั้นออกมา จู่ๆมือนั่นก็มาจับแขนเขาแล้วดึงเขาลงไปในชักโครก ทั้ง3คนพยายามอย่างเต็มที่ ดึงเขาออกมาจนได้ในที่สุด ใครจะคิดว่ามือนี่มันร้าย มันยาวออก5 เมตรแล้วคว้าตัวคนที่อยู่ใกล้ที่สุดไว้ ยกสูงขึ้นแต่เขาตัวหนักเกินกว่าจะแบกไหว ดังนั้นมันจึงหักคอทีหนึ่งจนเขาเสียชีวิต หัวหน้าทีมรีบถามจองอูว่ามันคือนรกอะไรกันแน่ จองอูดอบว่าผมจะไปรู้ได้ยังไงกันผมเจอมันเร็วกว่าคุณไม่กี่นาทีเองหัวหน้าทีมพบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะนั่งรอความตายอยู่ที่นี่เรื่องด่วนตอนนี้คือต้องหากู้ภัยมาช่วยแต่เมื่อจองอูไปเปิดประตูกลับเปิดไม่ได้โอ้พระเจ้ามีมือผีอีกหนึ่งจับลูกบิดประตูไว้คราวนี้ติดอยู่ที่นี่กันหมดหัวหน้าทีมรีบโทรเรียกสำนักงานใหญ่ใครจะคิดว่าโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณจองอูทำหน้านิ่งแต่สีหน้าเขาเปลี่ยนทันทีเพราะโทรศัพท์ของเขาก็เป็นเหมือนกันหัวหน้าทีมโมโหเลยคว้าโทรศัพท์ของจองอูแล้วโยนลงชักโครกไปแต่กลับถูกมือนั้นจับไว้แถมยังมีน้ำใจคืนให้อีกด้วยจัดให้หนึ่งนัดพุ่งตรงไปที่ประตูไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่หน้าจอโทรศัพท์กลับไม่แตกหัวหน้าทีมตกใจร้องว่าเจ๋งมากทันใดนั้นเขาก็นึกถึงคดีเมื่อไม่กี่วันก่อนพบศพหญิงสาวในท่อระบายน้ำแขนขาของเธอถูกตัดขาดมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามือนั่นเป็นของเธอหรือเปล่าทันใดนั้นหัวหน้าทีมสังเกตเห็นว่ามือของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีเล็บสีเทายาวขึ้นมาแม่เอ้ยยังเคลื่อนไหวอีกด้วยลูกน้องตรงมุมผนังก็รู้สึกอึดอัดทันใดนั้นเขาก็อาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ล้มลงกับพื้นดูเหมือนว่าถ้าสัมผัสกับมือนั่นจะทำให้เราติดเชื้อเขานำทุกสิ่งที่สามารถล้างพิษได้ออกมาหัวหน้าทีมใช้น้ำยาฟอกขาวทดสอบดูและก็ได้ผลจริงๆโชคดีมากที่ตอนนี้มีอาวุธป้องกันตัวแล้วจองอูรีบปลุกเมียขึ้นมาแต่นางกลัวภาพตรงหน้าจนตะโกนออกมาเพราะอยากให้นางสงบลงเขาจึงตบหน้านางทีหนึ่งพ่อบ้านใจกล้าตบเมียแบบนี้อย่าคิดจะแซวเมียแบบนี้นะคุณผู้ชายแต่เธอก็มีสติขึ้นหัวหน้าทีมโยนอาวุธที่ทำเสร็จแล้วให้จองอูจองอูค่อยๆก้าวไปด้านหน้าทีละก้าวน่าเวทนาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทำไมฉีดใส่แค่เขาคนเดียวและในขณะที่3คนกำลังชมเชยภูมิปัญญาของตัวเองอยู่นั้นอีกคนก็ทำเสียงแปลกๆจากนั้นลูกน้องก็เริ่มกลายพันธุ์มันรีบเข้าไปคว้าขาหัวหน้าทีมไม่ว่าจองอูจะเตะแรงแค่ไหนก็ไม่ช่วยอะไรสุดท้ายใช้น้ำยาฟอกขาวจึงดันมันออกไปได้แต่หัวหน้าทีมก็ได้รับเชื้อด้วยหัวหน้าทีมบอกกับจองอูว่าอยู่ในกระเป๋าเขามีไฟแช็กวิธีเดียวในตอนนี้คือต้องเอาไฟแช็กให้ได้เผาโทรศัพท์บนบานประตูเพื่อระเบิดประตูแต่มีกบและลูกน้องนอนขวางอยู่ฉันจะผ่านเข้าไปได้อย่างไรนี่มันคือมือที่น่าเกลียดอารมณ์กลับร้อนเหมือนไอศกรีมใครโดนมันจับได้ก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดยิ่งกว่านั้นยังมีปีศาจเหลืออยู่ข้างนอกอีกด้วย
Lockdown168.com หมดยุคบ่อนบนดินแล้ว เดิมพันกีฬาสล็อตบาคาร่าและโป๊กเกอร์ที่มีผู้เล่นมากที่สุดในไทย เล่นออนไลน์ได้ทั้ง PC Mobile ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 เริ่มต้นการเดิมพันที่ 1 บาท คลิกเลย @lockdown168
จองอูกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพราะต้องหนีรอดขอบคุณร่างกายตัวเบาและรวดเร็วของเขาเขาจึงกระโดดไปอยู่ข้างเจ้าอ้วนได้แต่พอได้ไฟแช็กมาก็โดนมือนั่นจับทำให้เมียกลัวจนกรีดเขารีบโยนไฟแช็กไปให้ภรรยาจากนั้นเขาก็รู้สึกคาดไม่ถึงว่ากำลังอยู่ในท่อระบายน้ำแห่งหนึ่งและเมื่อเขากำลังสับสนก็มีร่างผู้หญิงไม่มีแขนไม่มีขาลอยมาจากข้างหลังคุณยังโอเคไหม โอเคที่ไหนล่ะ เธออ้าปากขึ้น ทำให้เขากลัวเป็นลมไป พอเขาตื่นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนตักของภรรยา ที่จริงแล้วภรรยาของเขาได้ช่วยชีวิตเขาไว้ เมื่อสักครู่นี้เอง ช่วงเวลาเร่งด่วนที่สุด เธอถอดเสื้อคลุมนอกออก เอาสเปรย์กันยุงและไฟแช็กมา จุดไฟแช็กแล้วฉีดพุ่งตรงไปที่มือน่าเกลียดนั่น ไฟทำให้แขนนั่นดึงกลับไป สุดท้ายเธอก็ช่วยชีวิตเขาสำเร็จ จองอูที่รอดชีวิตได้โอบกอดภรรยาด้วยความรัก ลืมสถานการณ์ตอนนี้ไปหมด โชคดีที่หัวหน้าทีมใช้แรงสุดท้ายเพื่อดึงพวกเขาออกมา จองอูรีบใช้สเปรย์กันยุงเผาโทรศัพท์ หลังจากเสียงดังพัง ประตูถูกระเบิดจึงมีรูอยู่รูหนึ่งจองอูพบว่ามีแขนสัตว์ประหลาดอยู่ข้างนอก รีบนำขวดสเปรย์ออกมาเผามือนั่น แต่แค่ออกมานอกก็ตกใจมาก ในห้องนั่งเล่นเต็มไปด้วยมือ หัวหน้าทีมมอบโทรศัพท์ให้จองอู บอกให้เขารีบพาเมียหนีไปซะ บางทีเขากำลังจะกลายพันธุ์ ทั้งสองคนตัวสั่นวิ่งออกจากห้องน้ำ แต่พอผ่านไป2 ก้าวเมียก็โดนแขนจับไว้ โชคดีที่เขาตอบสนองอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยภรรยาของเขา ตอนนี้เหลือสเปรย์กันยุงแค่กระป๋องเดียว ภรรยาบอกให้เขาถอดเสื้อเชิ้ตออก อุ่นเครื่องให้คนได้อารมณ์ก่อน เธอไม่ยอมให้มืออื่นแตะต้องสามีตัวเองเด็ดขาด จากนั้นมัดเสื้อไว้กับไม้ปั้มส้วม ทั้งสองคนกับท่ากระโดดที่สง่างามหนีออกไปด้วยกัน พวกเขาเผาทีละมือ อยู่ดีๆเมียก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่ไหวเท่าไหร่ นางบอกสามีให้รีบหนีไปก่อน แต่ตอนนี้เขาจะทิ้งเมียไปได้ยังไง เขาอุ้มภรรยาขึ้นแล้วบอก จะเป็นจะตายยังไงก็ต้องไปด้วยกัน เมื่อเขาตื่นขึ้นจองอูพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล แผลที่เกิดจากมือนั่นได้รับการรักษา ดูเหมือนว่าจะรอดแล้ว เขารีบถามถึงอาการของภรรยา หมอบอกว่าเมียเขากำลังคลอดลูกอยู่เตียงข้างๆ แต่ภรรยาเขาไม่ได้ท้อง กำลังล้อเล่นอยู่เหรอ ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงจากด้านข้าง เมื่อเขาหันไปกลับเห็นมือปรากฏบนประตูกระจก